Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive. Let me guide you to revive the light. Let me guide you to revive the light.
Cause there ain't no way. Feel like
ฟอร์ดพระรามห้าจับมือกับชุดแต่ง Victor สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับฟิล์มโอ้โห เช่นเคยนะครับผมและด้านข้างของฟิล์มคันนี้ คือรุ่น Ranger Sport นะครับผมและคันนี้ครับเป็น Ranger Sport สี่คูณสอง ด้วยนะ และคันนี้บอกได้เลยว่าทาง Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระรามห้าเนี่ยของเราจับมือกับชุดแต่ง Victor เขานำมาโชว์เมื่องานอีเวนต์ ยี่สิบเก้า ปี Ford ด้วยอ่าคันนี้มีของแต่ง Victor อะไรกันบ้างเรามาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมเห็นได้ชัดเจนเลยคือกระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าที่เป็น Victor วี สาม นะครับ หรือเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของ Victor นะครับผมที่มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม ดวงนี่นี่นะครับผมและยังจะทำงานก็ต่อเมื่อแค่เราสตาร์ทรถนะครับ และสามารถเลือกได้สองสีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีส้มก็ได้นั่นเองนะอ่ะและคันนี้นะครับผมและรุ่นนี้เห็นไหมครับทำสีสีเป็นสีส้มพิเศษนะครับผมซึ่งถ้าท่านผู้ชมนะครับ สนใจออกรถกับฟิล์มนะ ฟิล์มจัดให้ได้นะครับผมเป็นสีส้มเหลือบๆอย่างนี้พลาดไม่ได้แน่นอนอ่าและยังมาพร้อมกับในส่วนของม้าตัวเล็กนะครับผมที่เป็นสีทอง ซึ่งบ่งบอกได้ว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของ Mustang นะเออเนี่ยสามารถติดตั้งเพิ่มได้หรือจะเพิ่มขนาดก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์กลางหรือไซส์ใหญ่ฟิล์มมีให้เลือกเลยนะ เออมาและตัวอักษรนะครับผมเป็นตัวอักษรอะคริลิกที่เขียนว่า Ranger นะครับ ที่มาพร้อมกับตัวกันกันชนหน้านะครับผมที่เป็นของ Victor นะครับ และกันชนหน้าเนี้ยบอกได้เลยว่าเซ็นเซอร์ใช้ได้ปกตินะครับอ่าและเห็นไหมฮะว่าเป็นสีส้มรวมถึงตัวอักษรด้านล่างด้วยที่เขียนว่า Victor สามารถเลือกสีได้จะเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ เพราะปกติอะครับ สีตัวเนี้ยจะเป็นสีขาว ซึ่งถ้าคุณถ้าคุณผู้ชมนะฮะเบื่อแล้วอยากแต่งเปลี่ยนสีแจ้งฟิล์มได้ฟิล์มดูแลให้เลยนะครับผมอ่าและด้านข้างนะครับผมด้านข้างมาพร้อมกับคิ้วล้อคิ้วล้ออันเนี้ยฮะบอกได้เลยว่า เป็นคิ้วล้อที่ใหญ่มาก หก ประมาณ หก นิ้วได้นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าด้วยการที่ล้อเนี่ยเป็นล้อที่ขนาดใหญ่ขึ้น มันจะรองรับได้อย่างชัดเจนเลยนะครับผม มาดูในส่วนล้อกันต่อเลย ล้อนะครับ เป็นคันนี้เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ และออฟ ยี่สิบสี่ ด้วย ซึ่งเห็นไหมครับว่าเป็นตัวแม็กเนี่ยจะเป็นเหมือนก้าน วาย และมีสีโครเมียมแบบด้านนะฮะสลับกับสีดำเงาด้วยนะครับ เพื่อ ให้มีความมีมิติมากขึ้น เพราะด้วยตัวออฟเนี่ยจะดันตัวแกนของล้อแม็กครับ ดันเข้าไปเพื่อไม่ให้ มีหินมีอะไรมาขูดกับส่วนของก้านนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นรอยและไม่ให้การเกิดการแตกร้าวนั่นเอง ยางนะครับผมมาที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับผมเป็นยาง all terrain ซึ่งสามารถวิ่งได้ทั้งทางดำและทางลูกรังนะครับนะ ช่วงล่างอีกอย่างหนึ่ง ช่วงล่างของคันนี้เป็นช่วงล่างของโช้ค Profender ที่ยกขึ้น สอง นิ้ว เพื่อบ่งบอกว่าคันนี้เจ้าของบอก อยากเอาไปลุย เจ้าของบอกได้เลยว่า อยากลุยแบบ ที่ในป่าก็ได้ หรือในเมืองก็ได้ ไม่มีปัญหาครับผมกับโช้ค Profender นะฮะ อ่า และในส่วนของด้านข้างนะครับ ด้านข้างเป็นกาบประตูนะครับ กาบประตูหรือชุด body kit ของ Victor นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมบางคนอาจจะมองว่า สวยหรือไม่สวย อันนี้อยู่ที่ท่านผู้ชมนะ สามารถสั่งติดตั้งได้นะครับผมแค่บอกฟิล์มนะครับ และในส่วนของบันไดนะฮะเป็นบันไดเหล็กของ ที ดับเบิลยู ไอ ซึ่งรองรับน้ำหนัก ได้มากเลยนะครับ และเป็นบันไดเหล็กด้วย เวลาเกิดการกระแทกอะไรอย่างนี้ไม่มีบิดไม่มีงอนะครับผม อ่าและด่วนมาดูภายในดีกว่านะฮะ ภายในของคันนี้นะฮะเป็นหน้าจอกลางนะครับผมขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วและหน้าปัด แปด นิ้วนะครับผมที่มีระบบปฏิบัติการ Sync โฟร์ เอ นะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อกับ Android Auto Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับนะ อ่า และมี Wireless Charger มาให้ด้วยบอกได้เลยว่า ดีมากๆเลยนะฮะ แล้วยังมีแอร์อิสระ ซ้ายขวาสมมติว่าถ้าคนขับร้อนก็ปรับเย็นได้ ถ้าคนนั่งข้างๆหนาวก็ปรับร้อนได้นั่นเองนะ เบื้องต้นแค่นี้นะ แล้วเรามาดูด้านหลังกันต่อด้านหลังอันนี้ฮะเป็น roll bar ของ ที ดับเบิลยู ไอ ซึ่ง เห็นไหมฮะ ว่ามันเหมือนปากจระเข้ผมขออนุญาตเรียกเป็นทรงปากจระเข้แล้วกันนะอ่ะ เพราะทรงเนี้ย ตาหาตามท้องถนนยากมาก เพราะว่าไม่ค่อยมีคนเห็นลายแบบนี้นะ และสามารถใช้งานได้จริงผูกได้ทุก ทุกมุมเลยอ่ะแล้วมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ด้านหลังด้วยนะครับผมสองดวงนะฮะ แล้วก็ ในส่วนของ ไฟเบรกนะครับผม ดวงที่สามมาให้ด้วยนะ เออ และ ด้านท้ายนะครับผม เห็นไหมฮะ กับกับประตูเอ้ยกับกระบะนะฮะเป็น บอกได้เลยว่าเป็นสีดำเงาและมีลวดลายที่เป็นทรงภูเขาบอกได้เลยว่าใครมองข้างหลังก็บอกได้เลยก็บอกว่าสวยงามนะฮะอ่า แล้วก็ตัวอักษร Ranger นะฮะที่เป็นสีอะคริลิก คันนี้ จากเดิมๆอ่ะ จะไม่นูนขึ้นมาแต่ ฟิล์มทำให้มันนูนขึ้นมาได้เพราะด้วยตัวอักษรนี้นั่นเองอ่า แล้วก็กันชนท้ายนี่เห็นไหมฮะกันชนท้ายเป็นของ ที ดับเบิลยู ไอ ที ดับเบิลยู ไอ ทำไมชื่อนี้ไม่มีเสียเพราะอะไรเพราะว่ากันชนตัวนี้เป็นเหล็กและ ทนทานมากเลยนะฮะ และในส่วนของโช้คของด้านหลังนะเป็นโช้คแบบ Profender ที่เป็น sub tank ด้วยเออ บอกได้เลยว่า สวยงามมากเลยฮะและท่านผู้ชมนะท่านใดนะฮะที่สนใจอยากได้รถแบบนี้ สีส้มๆแบบนี้แจ้งฟิล์มได้เลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส Sport ขับสองหรือขับสี่ Wildtrak หรือ Wildtrak วี หก ไม่ว่าจะเป็น Stormtrak ขับสองหรือขับสี่แจ้งฟิล์มได้หรือ Ford ทุกรุ่นแจ้งฟิล์มได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้านะครับผมสำหรับวันนี้ฟิล์มขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ